เราก็เดินหน้าเต็ม steam ว่าเราจะเห็นการเมือง แบบใหม่ นะซึ่ง เราก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากเราก็ต้องแสดงความเห็นแล้วก็กดดัน นะครับเราก็ต้องเรียกร้อง ใช่ไหมแล้วเรารอไม่ได้แล้วมันเสียโอกาสประเทศไปแล้วปีนึง แล้ววิธีการมาของคุณเนี่ยนะ ถ้าเกิดคุณยอมตั้งแต่วันแรกเลยนะว่าใจแข็งอ่ะ ไม่ยอมร่วมมือกับ กลุ่มสืบทอดอำนาจ ในการตั้งรัฐบาลเนี่ยผมว่าบ้านเมืองก็ไม่มาในจุดนี้นะ แต่วันนี้คุณเล่นสกปรกก่อน คุณไม่ยอมที่จะสร้างสรรค์ประชาธิปไตย คุณก็ยังอย่าเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองงั้นผมก็เลยรับไม่ได้ นั้นผมอยากเห็นการเมืองแบบใหม่ แล้วผมเห็นมีข่าว ว่ามีอดีตข้าราชการพยายามจะตั้งพรรคการเมืองใหม่ที่ถามว่า ทำไมตอนคุณอยู่ในหน้าที่คุณไม่ทำวะ คุณมาคิดรักชาติอะไรกันตอนนี้ ผมว่าพวกคุณเสพติดอำนาจกันมากกว่า คนเรานะ ถ้าจะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเนี่ยมันต้องทำเลย โดยเฉพาะช่วงที่คุณมีอำนาจวาสนาเนี่ยคุณก็ต้องทำ แต่ไม่ใช่ว่าคุณมา หมดราชการเกษียณแล้วคุณจะมาตั้งพรรคการเมืองเพื่อที่จะ อะไรคือผมไม่เชื่อ ว่าคุณจะมีความปรารถนาดีผมว่าพวกคุณเสพติดอำนาจ นะครับผมไม่มีทางเชื่อน้ำยาน้ำมนต์ของคนพวกนี้ ทำไมตอนนี้คุณมีอำนาจวาสนาเนี่ยคุณทำได้เลยคุณไม่ทำอ่ะ ใช่ไหมคุณจะมารอส้นตีนอะไรตอนนี้ใช่ไหมนั่นผมก็เลยความที่ผมก็อาจจะ ฝืนความรู้สึกหน่อยนะ แต่ผมอยากเห็นการเมืองใหม่แล้วล่ะมันต้องเริ่มมาแต่วันนี้ละ มันรอไม่ได้ละ ที่ผ่านมานี่มันก็เสียเวลาไปเยอะแล้วเราเสียเวลาไปไม่ใช่ปีเดียว เราเสียเวลาไปกับการเมืองระบอบประชาธิปไตยนี่มานะ ปีนี้ปีอะไรละตั้งแต่2475ใช่ไหมครับอันนี้67เหลือแค่8ปีครบ100ปี เราเสียเวลาไปกับระบอบประชาธิปไตยเฮงซวยเนี่ยนะ92ปีแล้ว ประเทศอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้วแต่เรายังต้องมาทนทุกข์ทรมานกับนักการเมืองเสงเคร่งพวกนี้อยู่อีกแล้วครับ ใช่ไหมผมก็เลยไม่อยากจะรอละผมอยากจะเริ่มในวันนี้เลยว่าถึงเวลาแล้วที่ปฏิรูปการเมืองไทย ใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ที่เล่นการเมืองแบบสกปรก ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษผมต่อต้านหมด ผมไม่สน แล้วว่าคุณจะยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้าจะเริ่มมันต้องเริ่มเลยครับ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองก่อนแล้วมาทำเพื่อชาติบ้านเมือง นะแล้วยิ่งคุณมีความ สุขสบายร่ำรวยแล้วเนี่ยคุณควรจะต้องคิดถึงชาติมากๆไม่ใช่ยังมองถึงในมุมตัวเองนะดังนั้นวันนี้เราอยู่ด้วยกันในกลุ่มนี้ก็ความคิดผมยังยืนยันว่าผมก็ยังไม่คล้อยตาม นะผมก็ไม่คล้อยตาม นะแต่ผมก็แค่ทำได้ก็แค่คงวิพากษ์วิจารณ์นะครับใจผมเชียร์รัฐบาลผมก็คงเชียร์ไม่ลง ใช่ไหมผมก็แค่ตำหนิในสิ่งที่ เราไม่เห็นด้วย ผมอยากได้การเมืองแบบ สร้างสรรค์ จะล้างไพ่ใหม่อีกแล้วสิ ไม่รู้ นะบางมัดเนาะวันนี้เราไม่ทะเลาะกันวันนึงเนาะแต่วันนี้เรา ถ้าเราปรารถนาดีกับประเทศชาตินี้จริงๆนะ เราก็ไม่ควรทะเลาะกันเอง เราควรจะทะเลาะกับความไม่ถูกต้องดีกว่า ผมไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายประเทศตัวเองผมไม่ได้มีเจตนาที่จะอิจฉาริษยาใครผมไม่เคยส่งเสริมให้ใครทำผิดกฎหมาย แล้วผมก็ไม่ได้หวังว่าผมจะมีลาภยศสรรเสริญอะไรเลย นะผมมีชีวิตของผมตัวนี้ดีมากแล้ว นะผมไม่ได้ทำเพื่อผมจะก้าวไปสู่ถนนบนการเมืองอีกครั้งผมไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนั้นเลยครับ นะผมคิดว่าอยากเห็นบ้านนี้เมืองนี้มันตรงไปตรงมา การบริหารประเทศนี่มันควรจะเรียบง่ายโปร่งใสตรงไปตรงมานะไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเราปล่อยให้กลไกมันเดินไปตามธรรมชาติอย่าไปใช้อิทธิพลอย่าไปใช้เส้นสายอย่าไปใช้ระบบอุปถัมภ์ อย่าให้มีใครมาครอบงำบ้านเมือง นะครับกติกาคือกติกาวันนี้นะประชาชนอยากเห็นประเทศนี้เจริญขึ้นใครก็ได้ครับ ที่เข้ามาทำให้ประเทศนี้เจริญขึ้น ทำให้ประเทศนี้มีความเท่าเทียม มีความยุติธรรม นะครับใช่ไหมให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันแต่วันนี้ประเทศเรามันไม่ใช่ครับ มันกลายเป็นสมบัติของคนไม่กี่ตระกูล ในขณะที่เอาประชาชนจำนวนมากมายมาบังหน้า แล้วก็อ้างปากรักชาติ และยิ่งผมไม่รู้เวลาในผมเห็นไอ้พวกที่ตอนนี้คุณมีอำนาจวาสนาแล้วคุณไม่ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเนี่ยแล้วพอเลิกแล้วเสือกมาตั้งพรรคการเมือง เพื่อจะมาอาสา ดูแลประชาชนเนี่ยโอ้ไอ้ส้นตีน ตอนมึงอยู่ในตำแหน่งมึงมีโอกาสทำทุกวันไม่มีวาระด้วยเนี่ยทำไมมึงไม่ทำกันวะ ใช่ไหมมึงจะมาต้องมาตั้งพรรครอให้เป็นพรรคการเมืองก่อนแล้วค่อยทำเหรอกูไม่เชื่อ เพราะการเล่นการเมืองเนี่ยครับ มันมีต้องใช้ทุน ท้ายสุดมันก็ไม่พ้นที่ต้องถูกทุนครอบงำ แต่ว่าคุณจะทำตามอำเภอใจมีหรือว่าคนที่จะให้เงินมาทำพรรคการเมืองโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ดังนั้นวันนี้นะข้าราชการเนี่ย คุณมีเงินเดือนกินอยู่แล้วคุณไม่ต้องเดือดร้อนคุณไม่ต้องดิ้นรนใช่ไหมคุณมีอำนาจที่ประชาชนมอบไปให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมีสวัสดิการให้เนี่ยคุณควรจะต้องทำหน้าที่ของคุณอย่างขันแข็ง แต่ไม่ใช่เอาอำนาจหน้าที่มาทำมาหาแดกมาข่มขู่รีดไถประชาชน หรือมาหาประโยชน์เข้าตัว นะถ้าเกิดสมัยคุณรับราชการคุณไม่ใช่ข้าราชการที่ดีเนี่ยคุณไม่ต้องมาโม้คุณไม่ต้องมาตั้งพรรค ผมไม่มีทางเชื่อ นะครับ นั้นถ้าคุณเป็นข้าราชการเลวๆ คุณมีเป็นข้าราชการที่ไม่เคยทำเพื่อชาติคุณจะเป็นข้าราชการที่เล่นพรรคเล่นพวก นะครับคุณเคยทุจริตคอร์รัปชันคุณเคยกินตามน้ำ คุณไม่ต้องมาเสนอหน้าดีกว่า เขาให้คุณเกษียณคุณก็ควรจะเกษียณไป นะ ไอ้ข้าราชการที่ตอนอยู่ในอำนาจหน้าที่ไม่เคยคิด ที่จะทำความดีตอบแทนบุญคุณเงินภาษีประชาชนเนี่ย นะดังนั้นพอมึงเกษียณแล้วก็จบเถอะพอแล้วแค่พวกมึงหยุดนะ นั่นแหละคือการช่วยชาติ แต่ถ้ามึงกระสัน ยังตะเกียกตะกายดิ้นรนที่จะเข้ามาทำงานการเมืองมึงแม่ง ไม่ได้ทำเพื่อชาติแน่นอน นะงั้นขอนะ ไอ้พวกข้าราชการที่แบบ ตอนมีตำแหน่งแห่งหนไม่เคยคิดจะทำอะไรเพื่อชาติ นะแต่พอเกษียณแล้วเสือกระสันเนี่ยนะพอ นายพลรวย100 ล้านใครกล้าไปถามก็นั่นไง นายพลที่รับราชการมาตลอดทั้งชีวิตพ่อแม่เป็นชาวนาชาวไร่เป็นลูกชาวบ้านแล้วเกษียณแล้วไม่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย มีใครเชื่อบ้างว่าไม่โกง ใช่ไหมข้าราชการทุกคนเลยไม่ต้องนายพลหรอกครับ ข้าราชการทุกคนนะครับที่รับราชการมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ย ใช่ไหมโดยพื้นฐานครอบครัวนะไม่ใช่เป็นคนร่ำรวยมาก่อนเนี่ย นะครับ แล้วคุณก็ไต่เต้ามาจากพนักงานธรรมดาเนี่ยจนขึ้นมาเป็นอธิบดีแล้ววันหนึ่งกูมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ยไอ้โกงไว้ทีบ มึงจะไปหาเงินจากไหนว่า100 ล้านเนี่ย เอาแค่มึงกับเงินที่ได้เนี่ยเก็บอย่างเดียวนะเงินที่ได้มันไม่ต้องใช้นะฝากในทุกเดือนฝากเงินฝากเงินเนี่ยจนเกษียณก็ไม่มีทางได้ถึง100 ล้าน ใช่ไหม ดังนั้นข้าราชการมันยากมากเลยด้วยอาชีพรับราชการจะมีเงิน100 ล้านนี่ มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมงั้นคนเหล่านี้ล้วนแต่ใช้อำนาจหน้าที่หาประโยชน์เข้าตัวทั้งนั้น มันก็เลยรวยไง นะ วันนี้ผมก็ทำได้แค่ เป็นแค่หมาเห่าใช่ไหม นะคงทำอะไรไม่ได้หรอกแต่จะให้ผมยอมก้มหัวยอมรับผมคงทำไม่ได้ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้นะ ผมว่าแม่งเกินกว่าครึ่ง ที่เกษียณแล้วแม่งร่ำรวย ยิ่งตำแหน่งที่ให้คุณให้โทษชาวบ้านได้เนี่ย มันจะมีคนที่เอาเงินเอาทองมา เพื่อขอให้ช่วยอำนวยความสะดวก มันก็เลยรวยครับ แล้วมันจึงเกิดระบบเงินใต้โต๊ะทุจริตคอร์รัปชันเก็บสวยใช่ไหมครับ หรือว่าใช้ระบบเส้นสายระบบอุปถัมภ์ สงสารลูกเมียเลยไม่กล้าสู้คอร์รัปชัน ก็ไม่ควรจะรับราชการ เพราะข้าราชการเนี่ย คุณเข้ามาเพื่อจะอุทิศ นะครับ อย่าไปอ้างลูกอ้างเมียนะ บางทีผมก็อึดอัดนะผมเคยเนี่ย เอาคนรู้จักผมแล้วกันนะ ก็รับราชการนะ ผมก็ด่านะเมาเหล้าก็ด่ามา เป็นรุ่นพี่ผมนะพี่ไม่อายบ้างเหรอ พี่ไม่เคยรู้สึกอะไรบ้างเหรอการเป็นข้าราชการที่แม่งทุจริตคอร์รัปชัน โอ้ ไม่อยากคอร์รัปชันหรอก แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่ทำก็ถูกย้าย พอถูกย้าย เขาก็ เอาคนใหม่มาทำแทน แล้วถ้าไอ้คนที่มาเนี่ยมันทำไม่ได้เขาก็ย้ายไปเขาก็เอาคนที่ทำได้มาทำเพราะคนที่มีอำนาจเนี่ยเขาต้องการคนที่จะมาหาเงินส่งให้เขา นะ พอมันไม่ลาออกลาออกก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน ก็เลยปวดกระบาลเมื่อกี้เข้าใจไหมครับ คือไอ้พวกนี้ก็อ้างคำนี้แหละผม ก็พูดไม่ออกอ่ะ คือคุณกลัวคุณลำบากกลัวครอบครัวลำบากแต่คุณไม่กลัวประชาชนลำบาก ในข้ารายการวันนี้ผมก็เมื่อยเยอะ วันนี้ข้ารายการนะบางคนเนี่ย ก็ หาสวยส่งนายอ่ะ เพื่อแลกกับการได้อยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าไม่อยู่ตรงนั้นก็ไปอยู่ที่อื่นก็ไม่เจริญก้าวหน้า แต่อยู่ตรงนี้ คือเรื่องข้าราชการชอบคิดแบบนี้ถึงว่าเขาจะไม่อยู่ เขาก็ถูกย้ายออกไป แล้วก็เอาคนใหม่มาทำ ระบบก็เป็นแบบนี้จริงๆ ฉะนั้นเขาเลยแต่เนี่ยกูทำเองดีกว่า เฮียดูสิคือไอ้ข้าราชการมันคิดกันแบบนี้ นะวันนี้ข้าราชการเราส่วนใหญ่มันจึงเห็นประโยชน์กับส่วนตนเนี่ย มันก็เลยชอบอ้างว่าตามน้ำ เพราะถ้าไม่ทำก็คนอื่นก็ทำอยู่ดีนะฉะนั้นกูทำเองดีกว่าอย่างนั้นกูได้ด้วย แต่ถ้ากูไม่ยอมกูหนึ่งกูลำบาก สองไอ้ระบบตรงนี้ก็ไม่หมดไปเพราะถึงกูไม่ทำก็มีคนอื่นทำดูดิระบบแม่งความคิดมันดีนะข้าราชการเนี่ย ใช่ไหม นั้นก็บอกมันก็เลยคิดเอาง่ายๆเลย ไม่ทำเดี๋ยวเขาก็หาคนที่ทำได้มาทำ แล้วครอบครัวลูกเมียกูก็เดือดร้อนด้วย นะกูก็ต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ลูกกูก็ลำบากแทนที่ลูกกูจะมีอนาคตได้อยู่ในกลางเมืองครับมันก็โดนไปออกไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ที่ธุรกันดาร กูก็เลยจะไม่ต้องทำ ผมก็ไม่รู้จะเถียงยังไงอ่ะนะครับ วันนี้นะมันต้องออกเอากฎหมาย แบบฮ่องกงอ่ะ ฮ่องกงนี่นะครับ เขาใช้กฎหมายแบบว่า ถ้าหน่วยงานไหนมีการทุจริตคอร์รัปชันนะ โดนทั้งหมด ถ้าคนที่จะไม่โดนคือคนที่เป็นคนแจ้งเบาะแส นะข้าราชการระดับล่างๆเนี่ย ก็เลยใช้วิธีการแจ้งเบาะแส เพราะว่าคนที่แจ้งเบาะแสคือคนที่รอดนะส่วนคนในหน่วยงานนั้นโดนทั้งหมดนะครับ วันนี้คนทุกคนต่างคนต่างระแวงอ่ะ จึงต้องระวังอ่ะ คอยสอดส่องอ่ะถ้าเห็นอะไรที่ผิดปกติก็รีบแจ้งเลยครับมันจะมีหน่วยงานหนึ่งเลยครับ ที่เอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็เล่นทั้งหมดด้วย ถ้าหน่วยงานไหนนะรีบมาปล่อยให้ลูกน้องทุจริตคอร์รัปชันหัวหน้าโดนด้วย หรือว่าหัวหน้าไปสั่งให้ลูกน้องทำแล้วลูกน้องมาฟ้องเนี่ยครับ โดนหมด ถ้าลูกน้องรับคำสั่งหัวหน้ามาแล้วปฏิบัติตามที่หัวหน้าสั่งโดนทั้งหัวหน้าทั้งโดนลูกน้อง ดังนั้นถ้าเกิดวิธีเดียวที่คุณจะไม่โดนก็คือคุณต้องแจ้งเบาะแส เนี่ยวิธีนี้เขาทำให้เขาแก้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันได้ในต่างประเทศหลายๆประเทศเขาก็เล่นระบบนี้นะ ก็คือเวลาเล่นเนี่ยเล่นทั้งหน่วยงานเพราะมันทุจริตคนเดียวไม่ได้ คุณว่าจริงไหมครับ ในหน่วยงานเนี่ย หัวหน้าสั่งเนี่ยถ้าลูกน้องไม่ให้ความร่วมมือก็ทำไม่ได้ ถ้าลูกน้องจะทุจริตหัวหน้าไม่ยอมก็ทำไม่ได้ ดังนั้นการทุจริตในหน่วยงานเนี่ยครับ มันยากมากที่จะไม่มีคนรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าเกิดมีการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โดนทั้งหน่วยงาน แต่นี่แหละครับไอ้ตัวลูกเล็กๆเนี่ยแหละครับมันจะแจ้งเลยครับแต่หน่วยงานปราบปรามมึงต้องเอาจริงนะ ไม่ใช่เหมือนไอ้ปปช.บ้านเราเนี่ย ที่เลือกปฏิบัติชัดเจน เห็นไหม มันมีวิธีเดียวที่ต้องปราบปรามอย่างเด็ดขาดมันจะได้เลิกข้ออ้างแบบนี้ไงถ้ากูไม่ทำคนอื่นก็ทำผมก็ขี้เกียจเถียงกับคนพวกนี้นะเถียงไปก็ เหนื่อยเปล่า ต้องเอาเลยมาตรการเนี่ยผมนึกอยากให้รัฐบาลเนี่ยคุณหนูทองทานเนี่ยแพทองทานเนี่ย ประกาศเลยว่าการปราบโกงเนี่ย มันควรจะเป็นวาระแห่งชาตินะ แล้วคุณจะลบล้างเลยนะว่าในอดีตเนี่ยประชาชนจะชื่นชมศรัทธาคุณ เอาไหนๆพี่พระเดชก็เชียร์ตระกูลคุณเหลือเกินเนี่ย ผมก็อยากเห็นได้ว่าคุณจะกล้าปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันจริงหรือเปล่าแล้ววันนี้นะคุณมีข้ออ้างได้อย่างเต็มที่แล้วอย่างที่พี่พระเดชบอกว่า คุณได้อาวุธชั้นดีไปเลยในการที่จะปฏิเสธ คนที่มีตำหนินะ คุณอ้างได้เลยนะว่าวันนี้ด้วยมาตรฐานทางจริยธรรม นะครับ นะแล้วก็ด้วย ความซื่อสัตย์สุจริตจะต้องเป็นที่ประจักษ์เนี่ย คุณสามารถปฏิเสธ คนสีเทาได้เลยนะไม่ให้มาร่วมในครม.คุณนะ ผมว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ผมเรื่องผิดหวังนะ ที่ไอ้พรรคประชาชนน่ะจะขอเสนอแก้รัฐธรรมนูญเรื่องนี้นะคุณควรจะต้องรักษามันเอาไว้ นะครับคุณควรจะต้องหาคนที่ไม่มีตำหนิครับ ผมเชื่อว่ามันมี ใช่ไหมดังนั้นใครก็แล้วแต่เนี่ยหลายคนมันควรจะเลิกเล่นการเมืองจะเก็บไว้ทำเหี้ยอะไร คนเรานะถ้าเกิดวันนี้นะคุณอยากจะเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ย นะคุณต้อง ระมัดระวังนะคุณจะเอาดีทางการเมืองนะ คุณจะมีประวัติเสียไม่ได้เลยนะ แล้วคุณมาเล่นการเมืองอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณมีประวัติเสียในสมัยเรียนจบมาเริ่มทำงานก็มีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน คุณก็ไม่เหมาะแล้วที่จะเป็นนักการเมือง มันถึงจะแก้ปัญหาทุจริตได้ในประเทศนี้ ไม่ใช่ไปแก้มันวันนี้คุณหนู ยังสดใหม่และยังไม่มีตำหนิมากมายอะไรนะ ก็ควรที่จะ กล้าประกาศเลยว่าการปราบทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันคือวาระแห่งชาติที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกัน และผมก็เชื่อนะว่าทุกพรรคมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะปฏิเสธ ยกเว้นพวกมึงตั้งใจจะมาโกง เห็นไหม วันนี้นะคุณประกาศไปเลยเว้ยวันนี้ทุกคนเข้ามาต้องหยุดโกง ถ้ามีต้องฟันแบบไม่เลี้ยงเลย ไม่ต้องกลัวรัฐบาลจะล้มเพราะผมเชื่อถึงรัฐบาลล้มเลือกตั้งใหม่คุณก็ชนะ เห็นไหม มันยากตรงไหนวะการที่จะกล้าที่จะปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ไอ้นักการเมืองหลายคนในสภาเนี่ยโอ้โหใครก็รู้เห็นหนังหน้าแม่ก็รู้แล้วไม่ใช่คนดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้บริหารประเทศเนี่ย ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ซีเรียสเนี่ยนะ ไม่ปล่อยผ่านเนี่ยนะครับไอ้พวกนักร้องก็ไม่ต้องเสียเวลาเราก็มึงก็ไปทำมาหาแดกกันนะก็ร้องบางทีก็เลอะเทอะอีก ต้องใช้รัฐประหารนะ รัฐประหารมากี่รอบแล้วล่ะ ไอ้คนที่มาบางทีกูว่าหนักกว่าอีก ใช่ไหม วันนี้เราควรจะต้องเอานี้เป็นเรื่องซีเรียสเพราะไม่งั้นประเทศเราไปรอดแล้วครับ หน่วยงานวันนี้หน่วยงานที่ควรจะทำหน้าที่อย่างมนุษย์ตำรวจเนี่ย มึงก็แม่งแทนที่จะไปปราบปรามตัวผู้ร้าย ใช่ไหมมึงก็มาตั้งด่านข่มขู่รีดไถชาวบ้านอีกเก็บสวย กลายเป็นว่ายิ่งมีอำนาจยิ่งมีรายได้เยอะในการ มีปล่อยให้สิ่งผิดกฎหมายเกิดขึ้นในพื้นที่ตัวเองแล้วก็ได้ เงินค่าคุ้มครองมาประเทศมันจะแก้ปัญหาได้ไงวะ แล้ววันนี้นักการเมืองหลายๆคนมึงเล่นการเมืองมานานขนาดนี้ มึงควรจะเลิกได้แล้วเปล่า เฮ้ย มึงแม่งไม่คิดว่าจะปลีกท้ายคนอื่นเขาบ้างเลยเหรอวะ ประเทศอื่นสมัยก่อนเขาทุจริตหนักกว่าเราเลยนะ ฮ่องกงเกาลูนนี่สมัยก่อนโอ้โหสุดยอดสิงคโปร์นี่คือสุดยอดดินแดนแห่งการคอร์รัปชัน ทำไมเขาปราบปรามได้วะเกาหลีสมัยก่อนก็โคตรคอร์รัปชัน จีนนี่โอ้โหไม่ต้องพูดเลยครับ สุดๆทำไมวันนี้ก็ปราบปรามได้ครับ ทำไมประเทศเราไม่เอาสักทีครับทำไมประเทศรอบๆบ้านเราเนี่ยเขาไม่มียาเสพติดเลย ผมโคตรดีใจที่มีคนไทยถูกประหารในต่างแดนผมโคตรดีใจเลยนะ ผมโคตรสะใจเลย มึงชั่วในประเทศไทยไม่บอกไปชั่วถึงต่างประเทศเนี่ยสมน้ำหน้าแม่งนะ ทำไมประเทศเหล่านั้นก็ทำได้วะทำไมประเทศเราทำไม่ได้ ประเทศสิงคโปร์แค่เคี้ยวหมากฝรั่งไม่ได้เลย ทำไมเขาทำได้ คนไม่กล้าบ้วนน้ำลายลงพื้น ทำไมเขาทำได้วะ วันนี้มีนักการเมืองหลายคนเนี่ยใครก็รู้ว่าไอ้เหี้ยพวกนี้ซื้อวุฒิการศึกษามาทั้งนั้น เป็นนักธุรกิจเป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในท้องถิ่นวันหนึ่งได้เป็นนักการเมือง ใช่ไหมก็เริ่มอยากจะมีวุฒิการศึกษามาประดับบารมีก็ใช้วิธีการซื้อ นะจ้างคนไปเรียนแทนก็มีซื้อวุฒิการศึกษาก็เพียบนะครับ เพราะมีช่วงที่ระบุ คุณวุฒิใช่ไหมว่าจะต้องจบอะไรมาเนี่ยโอ้โหช่วงนั้นแม่นักการเมืองนิยมไปเรียนเรียนกันตอนแก่ๆนะเพียบเลย สถาบันบางแห่งอ่ะอย่าให้เอ่ยชื่อเลยครับ แม่งคือที่ขายประกาศนียบัตรเลย วันนี้ อยากเห็นนะครับ รัฐบาลกล้าแล้ว ผมเชื่อถ้าเกิดคุณเอาจริงเอาจังเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย โดยไม่ เลือกที่รักมักที่ชังเนี่ยครับ ผมว่าประชาชนพร้อมจะลืมเรื่องราวในอดีตเลยนะ คืออย่าปล่อยให้มีการคอร์รัปชันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับไอ้เรื่องเก่าๆบางทีประชาชนพร้อมจะลืมนะ ถ้าคุณกล้าที่จะกวาดล้างจริงแล้ววันนี้คุณมีข้ออ้างได้เลยนะว่า เฮ้ยกฎหมายใหม่แม่งไอ้เหี้ยมันรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันฉบับปราบโกงนะมันโกงไม่ได้นะมีประวัติไม่ดีก็โดนเลยนะ แล้วคุณก็ใช้อำนาจ นายกของคุณเนี่ย นะครับไปขันน็อตไอ้หน่วยงานเฮงซวยที่แม่งไม่ยอมทำหน้าที่เนี่ย ให้มันทำงาน ผมเชื่อประชาชนจะให้โอกาสและยืนเคียงข้างคุณ แต่ถ้าคุณยังกล้ากลัวและยังใช้หน่วยงานเหล่านี้เป็นอาวุธในการทำร้ายฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวเนี่ย มันก็วนอยู่แค่ตรงนี้แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มได้ถ้าไม่เริ่มวันนี้จะเริ่มกันวันไหน นะ ผมรู้ว่าคุณโคตรโชคดีเลยไม่รู้ไปทำไปท่าไหนนะ พี่ประเด็กก็ต้องเชียร์คุณชิบหาย นะผมบอกเลยรัฐมนตรีหลายคนผมไม่ชอบขี้หน้าแม่งเลยนะ ผมว่าเอาคนแบบนี้มาเป็นรัฐมนตรีได้ไงวะ คุณสมบัติแม่งไม่ผ่าน ก็รู้ว่ามันโกงนะครับ ก็รู้ว่าทุกผ่านมามันโกงไงผมพร้อมจะเริ่มนะ แต่ขอให้มึงเริ่มวันนี้นะที่ผ่านมาเนี่ยเอากูยังไม่คิดกันนะถ้ามึงกล้าปราบปรามทุจริตอย่างจริงจังวันนี้นะเรื่องราวในอดีตกูจะลืมแม่งทั้งหมดเลย แล้วกูจะหันมาเชียร์มึงสุดลิ้นที่ไปโตเลยกูจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องเลย กล้าหรือเปล่า แล้วผมเชื่อหลายคนก็พร้อมนะเอามาถึงนี่แล้วตอนนี้เริ่มกันใหม่ ตอนนี้ใครโกงตาย ผมว่า ประชาชนพร้อมจะลืมคนบางคนแม่งโคตรเลยในอดีตอะ ใช่ไหมในอดีตคนบางคนนักเมืองบางคนมันวันนี้มันอาจจะเลิกเล่นการเมืองไปแล้วแต่คือมันคือตัวเหี้ยเลยครับ วันนี้ก็กลายไปที่นับหน้าถือตาของชาวบ้านนะครับ ก็ยังให้เกียรติเคารพกราบไหว้ทั้งที่รู้ไอ้ตัวมันเคยทำชั่วขนาดไหนนะเห็นไหมฉะนั้นมันเมื่อถ้าเกิดคุณจะเริ่มต้นนี้มันก็ยังไม่สายนะ แล้วคุณก็ไม่ได้มีใครลำบากยากจนเลย ถ้าคุณลำบากยากจนก็ไปอย่างไม่ใช่พวกคุณก็มีฐานะกันทั้งนั้นนะที่แค่คุณยอมหยุดแค่นี้ผมว่าประเทศนี้มันก็เจริญแล้ว เมื่อไหร่จะมีการคิดถึงคุณงามความดีประเทศนี้บ้างวะ ไม่มีใครกล้าปราบเลยก็นี่ไงผมบอกไม่ต้องปราบตัวเองไง ก็ขอให้หยุดไง ในเมื่อวันนี้คุณได้อำนาจจากประชาชนไปแล้วคุณก็หยุด พฤติกรรมชั่วช้าทั้งหมดไม่ยอมให้คนอื่นทำแล้วถึงคุณก็ไม่ต้องทำเองด้วยแล้วก็อย่ายอมให้คนอื่นทำด้วยไม่ใช่เหมือนบางคนไอ้หน้าเนื้อใจเสือบางคนอ่ะทำเป็นคนดีแต่ลูกน้องมึงโกงเงี้ยก็เฉยทำไมไม่รู้ไม่ชี้เงี้ยไม่เริ่มวันนี้จะเริ่มกันวันไหนผมก็นึกไม่ออกไง